สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับก็มาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเกม DragonRaja ReRise นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับ ของที่เราสามารถซื้อได้ในร้านค้านั่นเองนะครับโดยนัทจะแบ่งวิดีโอเป็นช่วงต้นเกมแล้วก็ช่วงกลางถึงท้ายเกมนั่นเองนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับของที่เราควรซื้อนะครับในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะครับเกมมันจะแบ่งแบบ reset รายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะครับ อันแรกเลยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรซื้อทุกวันนะครับในช่วงต้นเกมนะก็คือจะเป็นหีบพลังกายนะครับอันนี้นะครับควรที่จะซื้อให้มากที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะซื้อได้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับเพราะอะไรครับเกม DragonRaja ReRise เนี่ยมันเป็นเกมแนวเหมือนกับ Idle นะครับ Turn Based RPG นะครับยิ่งเพื่อนๆใช้ Energy มากเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้ ID ของเพื่อนๆเนี่ยเติบโตแล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับฉะนั้น Energy เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับสิ่งที่2นะครับคือแกนผลึกอาวุธวิเศษนะครับสิ่งนี้เพื่อนๆควรซื้อทุกวันนะครับยังไงก็ตามควรที่จะซื้อนะครับควรที่จะมีเพชรไว้แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ควรที่จะซื้อนะครับเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวนัทพามาดูนะครับเพราะว่าการที่เพื่อนๆจะอัพของนะครับการที่เพื่อนๆจะอัพของตรงนี้นะครับเดี๋ยวนัทพาไปดูนะครับการที่เพื่อนๆจะอัพเหมือนกับอาวุธพิเศษเนี่ยครับมันจะทำให้เพื่อนๆสามารถอัพได้ตรงนี้นะครับพอเพื่อนๆอัพปุ๊บนะครับมันจะทำให้กล่องสุ่มเหมือนกับอุปกรณ์อะ ให้ได้ของดีมากขึ้นนะครับของส้มยังไม่พอนะครับมันจะมีของส้ม1ดาวของส้ม2ดาวแล้วก็ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับฉะนั้นการที่เราอัปเกรดตรงนี้นะครับมันจะทำให้ progress แล้วก็ CP power ของเราเนี่ยไปได้ไกลก็คือจะทำให้เราสุ่มได้เพดานสูง power สูงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นนัดกดสุ่มครั้งนึงเนี่ยเห็นปะ power มันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับหลังๆไปเนี่ยเพื่อนๆจะเพิ่มแบบเป็นหลักพันเลยนั่นเองนะครับมันทำให้คะแนนของเพื่อนๆเนี่ยเกินไปได้แบบไกลๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้สำหรับของที่เพื่อนๆควรซื้อนะครับต่อมานะครับสิ่งที่ควรซื้ออีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นรายอาทิตย์ละ หินปลุกพลังนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆจะสามารถซื้อได้4อันนะครับหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวหินปลุกพลังเอาไว้ใช้อะไรนะครับหินปลุกพลังเนี่ยในช่วงแรกจะยังไม่จำเป็นนะครับแต่จะใช้ในช่วงที่เพื่อนๆปลดดาว UR แล้วนั่นเองก็คือ Ultra Rare นะครับตัวสีรุ้งนั่นเองนะครับพอหลังจากเพื่อนๆปลด5ดาวนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะปลดเป็นดาวสีรุ้งได้พอเพื่อนๆจะปลดดาวสีรุ้งอันที่1อันที่2นะครับเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใช้หินปลุกพลัง2 2 3 4อะไรเงี้ยครับเป็นขั้น step ขึ้นไปฉะนั้นอันเนี้ยควรที่จะซื้อทุกอาทิตย์นั่นเองนะครับเราได้ละโอเค พลังงานนะครับแล้วก็แกนผลึกอาวุธวิเศษ แล้วก็หินปลุกพลังนะครับ ส่วนถ้าใครมีอะไรเหลือนะครับ ก็สามารถที่จะซื้ออันนี้ได้รายวัน อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่นัดแนะนำนะครับ ก็หลักๆ 3 วันรายวันเนี่ยก็จะมีหินเสบียงพลังกาย แกนผลึกอาวุธ แล้วก็อัลลอยผสม อัลลอยผสมเนี่ยใช้สำหรับขัดเกลานะครับ อุปกรณ์หลังๆ ใช้เยอะมาก ฉะนั้นอันนี้ควรซื้อทิ้งไว้ มีเท่าไหร่ซื้อทิ้งไว้เลย อันนี้นัดไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นรายสัปดาห์หรือรายวันนะครับ แต่เพื่อนๆซื้อไปเนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านค้าเพชรทั่วไปนะครับอ่ะแล้วเรามาดูเกี่ยวกับร้านประลองนะครับ ร้านประลองนะครับ อันที่เพื่อนๆต้องซื้อทุกวันอยู่แล้วคือหนังสือมอบหมายนะครับ หนังสือมอบหมายเนี่ยวี silver bronze สีดำนู่นนี่นั่นทำไมครับคุณนัทเพราะว่าการที่เราจะขึ้น rank ได้นั่นเองนะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่า เราควรที่จะมี EXP เยอะๆในการที่จะอัพ rank นะครับแต่ EXP ที่ได้เยอะที่สุดไม่ได้มาจากการใช้ Energy หรือว่าการที่เข้าชมรมแปรธาตุนะครับ เพื่อนๆทราบไหม สิ่งที่ทำให้เพื่อนๆได้ EXP มากที่สุดคือการมอบหมาย Silver อันนี้มันก็จะมีมอบหมาย Silver มอบหมาย Bronze มอบหมายสีดำมอบหมาย Gold มอบหมาย Platinum นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆ เพราะตรงนี้มันให้ EXP เยอะแบบเยอะมากๆ หลังๆ ไปนี่คือให้เยอะจัดๆเลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆควรที่จะซื้อนะครับ อันนี้ซื้อไปเลยนะครับต่อมาแล้วหินสนับไอหีบสนับสนุนอาวุธพิเศษ อันนี้ควรซื้อไหม อันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีแต้มเหลือ เพื่อนๆควรซื้อนะครับ แต่อันนี้น่าจะซื้อไปตอนหลังๆละ ยังไม่สำคัญมากเพราะว่าพอเพื่อนๆอัพ rank ไปครับ มันจะมีป้ายอัพ rank ที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องซื้อ ถ้าเพื่อนๆแต้ม PVP ไม่พอนะครับ เพื่อนๆจะอัพ rank ไม่ได้ สกอร์เพื่อนๆก็จะเหมือนกับ ไม่ขึ้นนะครับ และเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเหมือนกับไปปลดดาวปลดนู่นปลดนี่ปลดเลเวลตัวละครไม่ได้ ฉะนั้นนัดจะให้เหมือนกับมอบหมาย silver มอบหมายบรอนซ์แล้วมอบหมายสีดำแล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งอัน1,800ข้างบนเนี้ยนัดกดไปแล้วเนาะในการที่เพื่อนๆจะปลดล็อก rank อย่างเช่นเพื่อนๆจะไป silver 1ไป silver 2มันก็ต้องใช้บัตรอันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเศษนะครับ <coughs> ส่วนเศษตัวละครเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ย นัดคิดว่าคุ้มอยู่ แต่พอหลังๆไปอะครับพอหลังๆไปพอเพื่อนๆปลดเหมือนกับปลดเลือกตรงนี้ได้แล้ว ตรงนี้มันจะสำคัญกว่านะครับ แต่ถ้าใครเหลือก็สามารถที่จะเลือกเปิดได้แต่นั้นไม่แนะนำสำหรับเศษพวกนี้นะครับ เพราะมันไม่คุ้มเท่าไหร่กับแต้มเพราะว่าเดี๋ยวพอหลังๆไปอะแต้มเราจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับถ้าเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เพชรไปซื้อบัตรประลองแล้วก็มาลงอันนี้ก็ได้ ถ้าใครอยากได้จริงๆ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะแต่นัดไม่แนะนำนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูที่ร้านคฤหาสน์นะครับ ร้านคฤหาสน์เนี่ยเราควรซื้ออะไรสำหรับร้านคฤหาสน์ในช่วงแรกๆเนี่ยนัดไม่แนะนำให้ซื้อเลยแบบมันไม่มีอะไรที่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อจะมีสารตกตะกอนหลายมิติ สารตกตะกอนหลายมิติเนี่ยเอาใช้เพิ่ม EXP เวลาเพื่อนๆไปลงเหมือนกับลง idle อ่ะมันจะเป็นคอนเทนต์ตรงนี้นะครับคอนเทนต์ตรงนี้ชมรมแปรธาตุเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับ สเกล EXP ของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะมันจะเพิ่ม 2% 4% ขึ้นอยู่กับไอสารตกตะกอนที่เพื่อนๆซื้อนะครับเดี๋ยวนัทพาไปดูว่ามันจะมีอันไหนที่ควรซื้ออ่ะอันนี้นั่นเองนะครับจดหมายบุพเพนะครับถ้าเพื่อนๆกดรีทุกวันแล้วเพื่อนๆมีแต้ม SAKURA หรือว่าแต้มที่ได้จากการช่วยเหลือเหมือนกับตัวละครเพื่อนนู่นนี่นั่นนะครับความสัมพันธ์อันนี้ควรซื้อนะครับมีแต้มเท่าไหร่ควรซื้อนะครับใช้เพชรยังคุ้มเลยสำหรับตรงนี้นะสำหรับจดหมายบุพเพเพราะอะไรครับ เกมนี้นะครับเวลาเพื่อนๆเพิ่มความสัมพันธ์นะครับเวลาเพื่อนๆเพิ่มความสำคัญนะครับของตัวละครนะครับมันจะทำให้ CP แล้วก็ทำให้ stat ของตัวละครเพื่อนๆเพิ่มขึ้นนะครับยังไม่พออ่ะเดี๋ยวนะลองกดให้ดูนะกด up 5ปุ๊บนะครับดูนะปิ้งนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมมันก็จะมีการเหมือนกับโจมตีรวมและ CP เราจะขึ้นไม่พอนะครับเวลาเพื่อนๆอัพดาวอีกนะครับบุพเพตรงนี้มันจะอัพได้สูงขึ้นไปอีกอย่างเช่นอ่ะเรามาดู3ตัวนี้ถ้าสมมติเพื่อนๆอัพบุพเพ3ตัวนี้จนถึงเลเวล5แล้วนะครับ DPS ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับฉะนั้นการที่เพื่อนๆจะโฟกัสบุพเพหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อนๆก็โฟกัส กับตัวหลักอย่างเช่นถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นลูมินัสเพื่อนๆก็อัพลูมินัสกับลูมิงอะไรเงี้ยให้2ตัวนี้มันขึ้นไปสูงๆนั่นเองนะครับแต่ทางที่ดีควรที่จะอัพทุกๆตัวให้ขึ้นเพราะว่าพอทุกๆตัวอัพขึ้นแล้วนะครับ stat โดยรวมมันจะได้เยอะกว่านั่นเองนะมันจะไปถึงจุดหนึ่งสักเพื่อนๆความสัมพันธ์สักเลเวล30เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้กระจายไปอัพอันอื่นแล้วนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นร้านค้าในช่วงต้นเกม ที่เพื่อนๆควรจะโฟกัสนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าในช่วงกลางถึงท้ายเกมกันครับเรามาถึงช่วงท้ายเกมแล้วนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยร้านค้าอะไรต่างๆของเพื่อนๆเนี่ยจะเริ่มปลดล็อกนะครับเดี๋ยวนัทจะไล่ความสำคัญไปเลยนั่นเองนะครับสำหรับช่วงท้ายเกมนะครับมันจะมีเหมือนกับคอนเทนต์นะครับก็คือเป็นพวกปราณวิญญาณเดี๋ยวนัทจะพามาดูนะครับอันนี้จะปลดตอนวันที่5นะครับอ่ะโอเคเวลาเพื่อนๆกดรับสมัครนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเริ่มไม่ค่อยได้ใช้ละเพื่อนๆจะเริ่มมาดูตรงเสบียงอาวุธตรงนี้แล้วนะครับอันนี้คือคอนเทนต์ใหม่นะครับในวันที่5นะครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เพื่อนๆควรที่จะซื้อนะครับจะหลากหลายมากๆจะหลากหลายมากเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยน่าจะซื้อหินหีบเสบียงกายแล้วก็หินปลุกพลังตามที่นัทพูดไปในช่วงต้นเกมนะครับช่วงท้ายเกมนะครับถ้าเพชรเพื่อนๆเหลือนะครับเพชรเพื่อนๆเหลือเนี่ยเพื่อนๆไปที่อัลลอยผสมอย่างที่นัทบอกแล้วแกนผลึกอาวุธถูกต้องไหมครับและหลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้ออะไรก็ได้ในนี้ที่มันลดนะครับนัทแนะนำให้ปราณวิญญาณซื้อให้หมดก่อนนะครับส่วนอะไรที่เพื่อนๆขาดเหลือเพื่อนๆสามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเพชรนะครับใครอยากจะเก็บเพชรเพื่อนๆสามารถที่จะรอตั๋วพวกนี้นะครับรอแบบเหมือนกับแพ็ค pop-up เนี่ยแล้วก็มาซื้อก็ได้แพ็คพวกนี้ยังถือว่ากำไรอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเพื่อนๆไป เลยไปแล้วอะแพ็คมันจะไม่ pop up มานะครับส่วนแพ็คที่คุ้มอะพวกแพ็คเนี่ยแพ็คพวก 3,000 4,000% ถ้าเพื่อนๆมีงบนัดแนะนำให้ซื้อเพราะมันคุ้มแบบคุ้มมากๆสมมุติอย่างเช่นแพ็คตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือก SSR นี้ได้ซึ่ง SSR อันนี้ครับมันใช้เงินมากกว่า300 บาทในการที่เพื่อนๆจะเปิดได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการันตีของอันนี้ครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องใช้นัดไม่มั่นใจว่า 60-70 หรือเท่าไหร่นี่แหละแต่ใช้เยอะมากใช้เยอะกว่าเหมือนกับสมัครคู่หูอีกฉะนั้นถ้าเพื่อนๆแพ็คแบบอันเนี้ยเด้งขึ้นมาแล้วครับเกี่ยวกับไอ้อันเนี้ย นัดแนะนำเลยนะครับอุปกรณ์ต่อสู้นัดแนะนำให้ซื้อเลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับ <coughs> progression อะไรอันอื่นๆนะ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับร้านเพชรก็เหมือนเดิมครับซื้ออันที่ลดราคาแล้วก็แกนผลึกอาวุธนะครับต่อมา Academy ตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้นัดแนะนำนะถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะครับเพื่อนๆไม่ได้เติมเยอะให้นัดแนะนำให้เพื่อนๆอัพอันนี้นะครับคัมภีร์สมาคมใจสิงห์นะครับเพราะว่าคัมภีร์สมาคมใจสิงห์ถือว่าเป็นหนึ่งในนะครับการ์ดหรือว่าเป็น skill บน field บนสนามที่ดีที่สุดแล้วสำหรับคนที่สายฟรีแล้วก็เติมน้อยนั่นเองนะครับอย่างนัดก็ใช้เพราะนัดไม่ได้เติมเยอะนะครับ และมันจะให้เหมือนกับทำให้ damage เพิ่มขึ้นและถ้าเพื่อนๆปลดดาวนะครับมันก็จะทำให้ตอนแรกเราอาจจะเพิ่ม damage แค่ตัวเดียวถ้าสมมติเพื่อนๆเปิดครบ3ดาวมันก็จะให้ อีกตัวหนึ่งได้ด้วยไม่ใช่แค่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะครับก็คุ้มนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเติมนะครับก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนอดัมนะครับแล้วก็เศษปานแสงนั่นเองนะครับส่วนนะครับส่วนถ้าใครเล่นเหมือนกับ rank PVP นะครับแล้วมีแต้มเหลือก็คือจะเป็นเหรียญอันนี้นะครับ ผลงาน Puppeteer นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะปลดตัว UR ไวๆก็สามารถที่จะซื้อหินปลุกพลังได้แต่นั้นไม่แนะนำเพราะว่าหินปลุกพลังเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้เงินจริงซื้อได้นะครับส่วนพวกเศษอดัมอะไรพวกนี้มันจะหายากกว่าเศษอดัมกับเศษปานแสงนั่นเองนะครับส่วนชิ้นส่วนคู่หู SR เนี่ยไม่คุ้มเลยชิปอัปเกรดก็ไม่คุ้มเลยนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือร้าน Academy นะครับส่วนคฤหาสน์เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับร้านค้าสมาคมตรงนี้นะครับพอเพื่อนๆปลดคอนเทนต์ late game ไปแล้วนะครับ ร้านค้าสมาคมอ่ะเพื่อนๆจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเท่าไหร่นอกจากแกนผลึกอาวุธวิเศษนะครับแล้วก็จะเป็นชิปอัปเกรด2อันนี้นะครับเพื่อนๆจะซื้ออันอื่นเนี่ยไม่ต้องแตะพวก EXP เนี่ยไม่ต้องแตะเลยคริสตัลคันต้นไม่ต้องแตะเลยเพราะว่ามันจะมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ทำให้ damage ของเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือแกนไอ้ตรงนี้นั่นเองและเราจะไปหาตรงไหนนะครับสำหรับแกนนะครับให้เพื่อนๆไปกดที่ฝึกฝนแล้วก็กดรับนะครับมันจะใช้แต้มนะครับ 10,000 นะครับ 10,000 แต้มจากสมาคมของเพื่อนๆในการที่จะสุ่มนะครับ5ครั้งที่จริงเพื่อนๆใช้ 2,000 ก็ได้ สุ่มได้ 1 อันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะดีแบบดีมากๆ มันจะทำให้ stat ของเพื่อนๆอ่ะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับเนี่ยเหมือนกับเป็นแต้มรูบิกนั่นเองเห็นไหมเพื่อนๆจะดู stat รวมนะครับ มันจะเพิ่มแบบ เพิ่มใช้แบบเยอะเยอะจัดๆเลยสมมตินะลองถอดออกนะปุ๊บถอดออกทั้งหมดเห็นไหมหายไป 40,000 กว่า นัดกดฝังทั้งหมดเนี่ยอ่ะโอเคปุ๊บ เห็นไหมขึ้นมา 46,000 นั่นเองครับแต่อันเนี้ยนัดแนะนำให้เพื่อนๆกดเองนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคำนวณ stat ที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่เราควรจะซื้อสำหรับแต้มสมาคมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับร้านแชมเปี้ยนชิพนะครับ อันนี้จะปลดในช่วงวันที่ 5 นะครับ อย่าไปซื้ออย่างนั้นนะชิปอัปเกรดไม่คุ้มนะครับชิปอัปเกรดไม่คุ้มนะครับในช่วงแรกๆไม่คุ้มเลย เก็บไว้นะครับ อันนี้นัดแนะนำเก็บไว้นะครับให้เพื่อนๆรอดูว่าเฮ้ยบางทีอันนี้อาจจะคุ้มกว่า ต่อให้มันลด 20%เพราะอะไรครับ เพราะว่าชิปอัปเกรดเนี่ยสเกลในการเพิ่ม CP หรือว่าสเกลในการเพิ่มพลังของเราเนี่ยมันไม่สูงเท่าแกนผลึกอาวุธวิเศษ เพราะว่าบางทีอ่ะแกนผลึกอาวุธวิเศษเนี่ยสมมติเราขาดอัน 2 อันอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอาไปเติมได้แล้วอันเนี้ยค่อยทีหลังก็ได้เพราะอันเนี้ยแกนผลึกอาวุธวิเศษนะครับพอหลังๆไปอ่ะมันจะเพิ่มแบบเยอะมากๆเลยเพราะอันเนี้ยเดี๋ยวนั้นกดให้ดูแล้วกัน อาวุธวิเศษเนี่ยหลังๆไปเห็นไหมเพื่อนๆจะมีโอกาสได้พวก ทอง 1 ดาว 2 ดาว และแต่ละอันมันให้เยอะมากๆครับแล้วมันให้ทุกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราขาดแบบ 5 อันอย่างเงี้ยมันจะแอบน่าเสียดายมากเลยนะถ้าเราไปซื้ออย่างอื่นนะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับตรงร้านค้าตรงนี้นะครับอ่ะเรามาดูต่อนะครับ อันสุดท้ายละสำหรับร้านเสบียงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะ reset รายสัปดาห์ อันไหนคุ้มสุดนะครับ อย่าไปซื้ออย่างนัด <laughs> นัดซื้อผิดไอ้กุญแจธาตุเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ คือมันเป็นกาชา ฉะนั้นอย่าไปซื้อไอ้กุญแจธาตุสิ่งที่เพื่อนๆควรซื้อคือปานอัคคีของนอตันกับเลือกเศษบาป 7 ขั้นสูงนั่นเอง เพราะว่าไอ้2อันนี้นะครับหรือสีม่วงก็ได้ไอ้3อันเนี้ยดีหมดเลย มันจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะ craft บาป 7 ประการ หรือว่าดาบได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆขาดอะไรให้เพื่อนๆไปซื้ออันนั้น อย่างเช่น ยกตัวอย่างเนี่ยนัดขาดมากๆ 1 อันเนี่ยแต่นัดไม่มีละ ถูกต้องไหมนัดไม่มีละเพราะว่านัดดันไปซื้อกาชานะครับ นัดดันไปซื้อกาชานัดเลยแลกไม่ได้ ซึ่งมันทำให้ CP ของนัดหายไปหลายหลักหมื่นเลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเลือกเศษบาป 7 ขั้นสูงก่อน แล้วก็ craft เป็นอาวุธนะครับ แล้วค่อยเอาปราณอัคคีของนอตัน ไป หลอมดาบนั่นเองนะครับโอเค ส่วนถ้าใครอยากจะเหมือนกับ craft ดาบ เพื่อนๆเข้าวันที่ 3 วันที่ 4 สิ่งที่นัดแนะนำเลย มันจะมีแพ็คนะครับ ที่เป็นรูปดาบ 4,000% นัดว่าละ คือถ้าเพื่อนๆตั้งใจเล่นเกมนี้แล้วเพื่อนๆมีงบในการเติมไม่ใช่สายฟรี ซื้อครับแล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังเพราะมันเป็นนัดคิดว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นแพ็คที่คุ้มยิ่งกว่ากาชาอีกเพราะว่าเพื่อนๆใส่ไปปุ๊บเพื่อนๆเก่งเลยเดี๋ยวนัดเอาให้ดูว่า damage มันหายไปเยอะขนาดไหนสำหรับไอ้ดาบ7ประการอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวดูนะโอเคเนี่ยปุ๊บ 30,000 เพื่อนๆ ดาบแล้วดาบนี้มันไม่ได้ดีด้วยถ้าเอาดาบดีๆออกเท่าไหร่ 30,000 เหมือนกันเห็นไหม มันเยอะแบบเยอะอย่างนั้นเลยครับมันเยอะอย่างนั้นเลยแล้วไหนจะเอฟเฟกในแบบ combat ที่เราสามารถที่จะกำหนดได้อีกอะไรเงี้ย มันเยอะจริงๆสำหรับดาบนะครับยิ่งได้เร็วเพื่อนๆจะยิ่งเก่งเร็วนะครับอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับการรีวิวคร่าวๆนะครับในสิ่งที่เพื่อนๆควรซื้อนะครับในร้านค้าโดยใช้เพชรใช้แต้มต่างๆเพื่อให้คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเพื่อนๆควรที่จะโฟกัสในการฟาร์มคอนเทนต์นะครับทำคอนเทนต์ให้หมดนั่นเองนะครับส่วนใครอยากจะเติมแพ็คพวกนี้นะครับให้คุ้มกว่าถ้าเพื่อนๆเติมเอง395 บาทแต่เพื่อนๆเติมผ่าน Over Top Up นะครับราคาจะลดต่ำกว่า390 บาทแน่นอนครับถูกแบบถูกมากๆนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ทั้ง Line แล้วก็ Facebook เลยนั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ในไลฟ์ในทุกๆวันสำหรับ Dragon Raja ReLife นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ